สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านอาจารย์ณัฐพลครับพอดีเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับก็มีกิจการหลายรูปแบบนายจ้างใช่ประสบปัญหายุบก็มีอะไรก็มีซึ่งไอ้กรณีเลิกกิจการอะไรพวกนี้เราเคยพูดหลายรอบแล้วแต่มันจะมีบางกรณีซึ่งตอนนี้ข้อเท็จจริงที่ได้มาวันนี้นะครับเกิดจากการ
ครับอาจารย์ ประสบปัญหานะครับ
inbox มาถามนะครับ ไม่ได้เลิกกิจการครับแต่ว่านายจ้างอาจจะใช้วิธีการบีบให้ลูกจ้างออกด้วยเป็นกรณีหลายกรณีหลายเคสเอาเคสแรกก่อนครับจะมีกรณีไม่ได้เลิกจ้างบริษัทยังอยู่แต่ว่าบีบโดยใช้วิธีการย้ายงานให้ลูกจ้างจากสาขาเดิมไปอยู่อีกสาขาหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งอาจจะไกลบ้านก็ดีหรือว่าไม่มีสวัสดิการไม่ได้มีที่พักให้คือพูดง่ายๆสมมติอยู่กรุงเทพย้ายไปต่างจังหวัดแถวอีสานแถวทางภาคใต้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะโดยที่นะครับไม่ได้มีสวัสดิการให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ให้ออกนะครับก็พูดง่ายๆคือก็บีบไกลๆเหมือนจะให้ลูกจ้างต้องยอมจำนนแล้วก็ต้องออกเอง
ครับ อ่า บีบ ออกเอง ครับ
อย่างเงี้ยเคยมีกรณีหรือมีคดีที่พอจะมาเล่าสู่กันฟังหาทางออกได้ไหมครับ
ปกตินะครับ ถ้าเป็นกรณีที่นายจ้างตามสัญญาจ้างแรงงานเลิกจ้างลูกจ้างเนี่ย
ครับ
เราจะมีสิทธิ์ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับเงินอยู่ 4 ประการด้วยกัน
ครับ
สิทธิ์ประการแรกคือค่าชดเชย ถ้าคุณได้ทำงานเกิน 120 วัน คุณจะได้ค่าชดเชยตามอัตราของที่คุณทำงานว่าอยู่กี่ปีกี่ปีถึงกี่ปี
ครับ
เงินที่ 2 คือค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีนะครับ ถ้าคุณออกในปีไหนเนี่ยเขาจะให้คุณมีสิทธิ์ได้รับวันหยุดพักผ่อนประจำปี คุณก็ได้มีสิทธิ์ได้ค่าจ้างในวันนั้นเงินตัวที่
ครับ
3 คือถ้านายจ้างให้คุณออกทันที
ครับ ครับ
โดยไม่ให้ทำงานต่อไปเลยเนี่ยไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าเนี่ยคุณจะได้รับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และเงินตัวสุดท้ายคือเงินกรณีที่นายจ้างบอกเลิกสัญญาจ้างโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้าซึ่งเป็นค่าสินไหมทดแทน
ครับ
เงิน 4 ตัวนี้เป็นสิทธิ์ที่ได้รับเมื่อคุณถูกเลิกจ้างไม่ใช่ลาออก
เลิกจ้างครับ
ปัญหาคือการที่นายจ้างบีบ อย่างเช่นที่อาจารย์ธนาวุฒิบอกมาครับ
ใช่
เคยมีคำพิพากษาฎีกาที่ศาลชำนาญพิเศษที่ 1175 ถึง 1629/2560 นะครับว่านายจ้างมีสาขาทั้งหมด 8 สาขา
ครับผม
สาขาที่ต่างจังหวัดเนี่ยนายจ้างปิดตัวเพื่อที่จะให้นายลูกจ้างเนี่ยย้ายมาทำงานในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ไม่ได้จัดหาที่พักหรือสวัสดิการให้เนี่ย เป็นถือว่าศาลตัดสินว่าเป็นกรณีการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างโดยไม่เป็นคุณแก่ลูกจ้าง
ครับ
ดังนั้นข้อตกลงดังกล่าวเนี่ย เป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย นอกจากนี้การที่ลูกจ้างยอมลาออกเองเพราะว่าเนี่ยโดนนายจ้างเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ โดนบีบอย่างเงี้ยสภาพการจ้าง
สภาพการจ้างเปลี่ยนที่ทำงานเนี่ย ยังถือว่าเป็นการเลิกจ้าง
อ่า
ดังนั้นยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชย
ยังมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยพวกนี้ครับ
นี่คือกรณีแรกครับอีกกรณีหนึ่งครับ มีกรณีของคำพิพากษาฎีกาที่ 4052/2548 นะครับ เป็นกรณีที่ไม่ได้บีบโดยการเปลี่ยนที่ทำงาน แต่บอกกับลูกจ้างเลยว่าเนี่ยถ้าคุณไม่เขียนใบลาออกเนี่ย ผมจะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยนะ
อ๋อก็คือบางที
นี่
ลูกจ้างอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้รู้กฎหมายก็เลยบอกเอ้ยงั้นเขียนใบลาออกมา
อ่าใช่ครับ เดี๋ยวผมจ่าย
ถูกบีบนะเนี่ย
เดี๋ยวผมถ้าเขียนใบลาออกผมจ่ายค่าชดเชยให้ถ้าคุณไม่ยอมเขียนผมไม่ให้ค่าชดเชยนะ
เอ้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดตามกฎหมายถ้าลาออกเองมันไม่ได้นี่ใช่ไหมฮะอาจารย์ณัฐพล
ใช่ครับถ้าตามกฎหมายถ้าลาออกเองไม่ได้แต่กรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ ศาลฎีกามองว่าลูกจ้างถูกข่มขู่
ถูกบีบไงใช่ไหมฮะ
ถูกบีบให้ลาออกดังนั้นศาลฎีกาเลยบอกว่าเรื่องนี้เป็นการเลิกจ้างครับนายจ้างยังต้องจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้าง
ถึงแม้จะเขียนใบลาออกเองแต่มูลเหตุเกิดจากการถูกบีบถูกนายจ้างบังคับให้เขียนใบลาออกถือว่าเป็นการเลิกจ้าง
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ ดังนั้นโดยสิทธิปกติเราบอกแล้วว่าจะได้รับค่าชดเชยเมื่อเลิกจ้างแต่ก็มีข้อยกเว้นในกรณีที่ถูกบีบในเรื่องเปลี่ยนแปลงข้อตกลงหรือว่าบีบโดยการข่มขู่เนี่ยนี่คือตัวอย่างของกรณีการบีบนะครับถ้ายังมีกรณีอื่นเดี๋ยวเราจะอธิบายในทีหลัง
ครับ ใช่ครับช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยข้อกฎหมายอะไรนะครับก็สามารถ inbox มาได้ที่เพจ BACKbone MCOT นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ